สวัสดีครับเซลดีอินเลิฟครับ
สวัสดีครับบิ๊กครับ
ครับผมพวกเราทีมงานฝ่ายขายของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ครับผม อ่าวันนี้นะครับจะพาแฟนเพจนะครับมาเยี่ยมชมนะครับเจ้าตัว Ford Next Gen Ranger นะครับตัว แคปยกสูงเกียร์ธรรมดารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผมในราคาที่
เจ็ดแสนเก้าพันบาทครับผมตัวนี้นะครับ
ครับผม พร้อมฟรีชุดแต่งนะครับหรือลูกค้าซื้อในราคาพิเศษนะครับ
อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับตัวนี้นะครับ จะพาลูกค้าเยี่ยมชมนะครับว่ามีแต่งให้ลูกค้ารุ่นตัวใดแน่นะครับเดี๋ยว บิ๊ก พาลูกค้าเยี่ยมชมเลยนะครับ
ด้านหน้านะครับผมจะออกแบบไม้นะครับผมจะเป็นกระจังหน้านะครับผมสไตล์แบบแรปเตอร์นะครับผมพร้อมกับ
อ่า
ไฟหน้าไฟอีกสามดวงนะครับผมเป็นสีส้มนะครับผม แต่งให้โทนดำเลยตัวนี้ครับผมกระจังหน้าแบบพิเศษให้เลยนะครับ และยังมีนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้านะครับผมตัวนี้สีโทนโทนดำนะครับผมพร้อม
อ่า
ปั๊มตา Ranger ครับ
มาชมของด้านข้างนะครับตัวนี้คิ้วล้อกะไส้ให้นะครับเป็นแบบหมุดนะครับขนาดหกนิ้วนะครับเป็นหมุดหลอกนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้เจาะตัวถังจริงนะครับ ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับแล้ว ล้อแม็กนะครับเดิมตัวเอกพันเนี่ยเป็นสิเป็นขอบสิบหก นะครับมากะเปลี่ยนให้นะครับแถมให้ฟรีเลยนะครับล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดนะครับพร้อมยางออฟโรดยังไงขนาดนี้เลยนะครับโอ้ดูดอกยางไงนะครับลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับผม
และยังมีนะครับผมในส่วนของสติกเกอร์นะครับผมด้านข้างเลยนะครับผมจะเป็นสติกเกอร์แบบลายโคนนะครับผมสีดำผมแล้วก็จะมีในส่วนของนะครับผมเล่าหลังคาตัวนี้เล่าหลังคานะครับผม ตกแต่งให้แบบพิเศษแล้วครับแล้วผมแล้วก็จะมีคิ้วกันศาสตร์นะครับคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ปั๊มโลโก้ของ Ranger เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้กันรอยมือจับนะครับตัวนี้จะเฮ็ดเป็นโทนดำให้ทั้งทั้งขั้นเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมยังมี roll bar นะครับผมของ Outlander นะครับผมตัวนี้เป็น roll bar เล็กนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับผม
มาถึงของด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็ได้นี่ครับสังเกตเลยกันชนหลังเหล็กของ Outlander นะครับผมพร้อม ห่วงสีแดงนะครับเดิมรุ่นนี้นะครับสิบมีกันชนหลังให้นะครับเอกพัฒน์บ่มีกันชนหลังนะครับแต่ว่าโบนี้เราแถมกันชนหลังให้พร้อมนะครับผมอ่า นี่แหละครับ ฝาท้ายนะครับใส่อักษรอะคริลิกนะครับสีแดงคำว่า Ranger ติดเข้าไปให้ด้วยนะครับพร้อมครอบไฟท้ายนะครับสีดำนะครับตัวนี้ดูโดดเด่นสวยงามนะครับผม
ถ้าเป็นโปรโมชั่นแบบนี้ พี่ดีคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่
โอ้โหแต่งเต็มขนาดนี้ ต้องมาต่ำกว่าแสนนะครับ
ผมบอกแสนแค่พี่ดีนะครับผมมีเงินเพียงแค่
เฮ้ย
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมรับร้ถแบบแต่งแบบนี้ให้เลยครับ
โอ โอ้โหแค่หมื่นเก่าเลยป่ะครับแต่งแบบนี้นะ
แมนครับผมเอาซ้ำนี่บ่เอาบ่ฮอดแสนแมนครับผม
อันนี้ได้จริงไหมวะ ได้จริง
แต่งจริงให้จริงแบบนี้เลยนะครับผมบ่เอาแสนหนึ่งเอาแค่
โอ้โห
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
โอ้โหครับ
นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ
อ่า
ติดต่อได้ที่
เพจนะครับฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะครับหรือ
เบอร์โทร
อ่าเบอร์โทรตามตารางอ่าครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับทีมงานฝ่ายขายนะครับของเราทีมงานหุ่นหมีนะครับก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับถ้ามีโอกาสหน้าจะมานำเสนอให้แฟนเพจได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตามลิงก์ด้านล่างเลยครับผม